สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วกับ Daddy on Duty ก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสดูชุด แต่นี้ไม่ยอมใส่จะใส่เอลซ่า เมื่อคืนได้อะไรของขวัญอะไรเป็นของขวัญคริสต์มาสคะ
I also dog can sing and I also
อ่ะ โชว์หน่อย <laughs> เป็นตุ๊กตาที่แอนนอยที่สุดเลย <laughs> คือปกติที่นี่มันเป็นที่ประจำที่คือผมเนี่ยจะมา Camping กันเป็นประจำละ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามหรือสี่ไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งที่ผมว่าคาใจใครหลายๆคนแน่นอน ก็เพราะว่าตอนนี้คนไทยก็เริ่มทยอยมาในประเทศออสเตรเลียแล้วเนาะ ผมก็เลยอยากจะให้ความคิดเห็นของเรื่องการทำงานร้านไทยกับงานการทำงานร้านฝรั่ง ว่ามันมีข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียอะไรยังไง เพื่อจะเป็นเด็กใหม่ที่แบบมาแบบสดๆซิงๆในประเทศออสเตรเลียจะได้รู้ไว้เป็นทางหนีทีไล่ดีกว่านะครับ โอเค ขอตัวไป set up เต็นท์ก่อน ดูอากาศวันนี้สิ ดูดูอากาศวันนี้ โอ้โห คือฝนตกติดต่อกันมาแบบเป็นอาทิตย์เลยนะ แล้วก็ดูพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตก ผมกับมาชูบอกว่าโอเค ยังไงวันนี้เราต้องวัดดวง ไม่มีไม่มีก้อนเมฆเลย ถือว่าเยี่ยม โอเค ตรงนี้คือลาน set up ของเรา เดี๋ยวเราจะนอนกันตรงนี้ ดูหันให้ดูลานหน่อยดูลานหน่อย กว้างมาก โอเค set up กันมาชู เยี่ยมมากมาชู ทานที่นี่นี่จะอาบแล้วใช่ไหม คือใครจะมาประเทศออสเตรเลียนะครับ พกครีมกันแดดที่ประเทศไทยมา พกมาเยอะๆเลย พกมาไงประหยัด เออเขาจับปะวะ <laughs> แดดแรงมากครับประเทศออสเตรเลีย
น้องมี this sunscreen because น้อง allergic of sunscreen หนูน
อ๋อ น้อง allergic sunscreen นู้นต้องใช้อันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
good ค่ะ ที่เห็นเปียกๆอย่างนี้ไม่ได้อาบน้ำนะครับผม เชี่ยเราชิบหาย เกือบเสร็จแล้ว เหลือปั๊มลมเต็นท์ข้างใน คือมีเรื่องหนึ่งที่เสียใจมาก ผมอะตอนมา Camping รอบที่แล้ว สั่งออเดอร์ออนไลน์เตาอะครับของ Coleman มาไม่ทัน ผมว่าเออไม่เป็นไรใช้ไว้ใช้รอบหน้า มารอบนี้กะยังไงก็ต้องได้ใช้ แต่ผมดันไปซื้อแก๊สของมันวันสุดท้ายก็คือเมื่อวาน ซื้อมาผิดไซส์ใช้ไม่ได้ หัวมันเป็นแบบพิเศษ แล้วผมซื้อถังแก๊สแบบ ถังใหญ่มาถังแบบนี้มา แล้วมันต้องมีหัวต่อแยกต่างหาก คิดว่ามารอบนี้สงสัยคงไม่ได้ Camping แบบว่าปิ้งกินเท่ๆละ เสียใจมากเมื่อคืนบอกตรงแบบเซ็งเลย แต่ยังดีทักไปหาเพื่อน ยืม stove ของเพื่อนมา ถือว่าแก้ขัดได้อยู่ แต่อยากใช้ stove ของ Coleman อะบีบเบาๆสิลูก ต้องดูดขึ้นมาลูก ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยว กางเต็นท์นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำละไม่ไหว คือคลิปวันนี้นะครับที่ผมเกิดไอเดียขึ้นมาเพราะผม ทำงานกับน้องๆ junior เนาะน้องๆ junior ก็คือแบบว่าเด็กที่ยังเรียน มัธยมอยู่ประถมอยู่ช่วงปิดเทอมเขามาช่วยทำงานที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เห็นวันหนึ่งต่อวันนะครับเขาได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบดอลลาร์เลยก็คือเขาเริ่มแปดโมง ถึงปิดร้านผมคิดเฮ้ย หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บางคนก็ น้อยกว่านี้แล้วแต่อายุ ผมก็เลยเกิดเกิดความรู้สึกมองย้อนกลับไปตอนนั้น junior เขาก็ไม่ได้มีประสบการณ์เลยนะแค่เสิร์ฟล้างจาน take order แค่นั้นเองไม่มี skill แบบว่ามี skill อย่างมากก็แค่ทำมิลค์เชคกับทำสมูทตี้แค่นั้นแหละผมก็เลยมองย้อนกลับไปมองกลับตัวเองเนาะตอนนั้นที่มาปีแรกทำร้านอาหารไทยตอน train งาน shift เช้าสามสิบห้า shift เย็นสามสิบห้าทั้งวันหกสิบ เจ็ดสิบทั้งวันเจ็ดสิบพอเลิก train งานเสร็จก็ได้ shift ละหกสิบห้าแล้วขึ้นมาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าผมก็โหยเลยมองย้อนกลับมาเฮ้ย junior ที่นี่ทำไมมันได้เยอะจังเลยวะวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าตามความรู้สึกและประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ เคสผมตัวอย่างนะครับผมมาที่นี่ครั้งแรกแต่ร้านแรกที่ผมทำเลยคือร้านอินโดนีเซียอินโดนีเซียไปทำขายข้าวมันไก่นะครับกับกับกากาอะไรเขาเรียก คาสิโนเล้งคาสิโนเล้งจำชื่อไม่ได้แล้วเหมือนเป็นข้าวผัดนาซีโกเล้งเออนาซีโกเล้งคือร้านนั้นก็
บูชีบูบู
คือมาครั้งแรกมาทำร้านนั้นก็ได้ประสบการณ์แบบไม่ใช่เพื่อนมาช่วยอย่าทักแกล้งกับบ้านลูกไม่ใช่เพื่อนคนไทยนะเป็นเพื่อนต่างชาติซึ่งตอนทุกวันนี้ก็ยังคบกันอยู่ก็ทำได้ไม่ถึงไม่ถึงสองสามเดือนก็ออกมาทำร้านอาหารไทยตอนทำร้านอาหารไทยนะครับประสบการณ์ก็ดีนะพี่ๆเขาก็สอนผมพับผมพับกะหรี่ปั๊บเป็นก็เพราะร้านไทยเขาสอนทำพับสปริงโรลสอนผัดสอนกระดกกระดกกระทะซึ่งการกระดกกระทะเนี่ยถ้าใครกระดกเป็นคือคือเป็นเชฟเลยนะตอนนั้นอย่าเรียกว่าตัวเองก็เป็นเชฟดีกว่าเรียกตัวเองว่าเป็น cook อะไรแบบคนผัดอะไรเงี้ยมือผัดซึ่งถ้าใครได้เป็นมือผัดไวเนี่ยเงินก็จะแบบสูงกว่าชาวบ้านหน่อยสูงอาจจะสูงกว่าพวกทำ entree หรือเป็นพวก kitchen hand อะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้านับตามตำแหน่งในร้านอาหารไทยนะครับคนผัดนี่คือแบบจะอยู่ top top หน่อยแล้วก็ลองมาก็ ลองผัดหรือ entree หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะลดหลั่นลงมาเรื่อยๆซึ่งผมโชคดีพี่ตอนนั้นที่เขาอยู่ร้านอาหารไทยเขาสอนผมผัดไวมาถึงเขาก็สอนผมผัดเลยที่เขาสอนผมผัดเลยคือเขาขี้เกียจผัดเขาก็เลยผมก็เลยได้เครดิตตรงนั้นไปก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะโอกาสแล้วก็ อะไรอะไรหลายๆอย่างก็ จับผัดจับผู <laughs> จับผัดจับถูซึ่ง เงินที่ผมเคยได้เยอะสุดตอนทำร้านอาหารไทยคือชิปละร้อยซึ่งตอนนั้นนะครับ <coughs> ยังไม่รู้ยังไม่มีคนเคยทำยังไม่มีคนทำช่องแบบ Daddy on Duty ให้ดู ได้ shift ละได้ shift ละร้อย shift มาชูแป๊บนึงลูก shift ละร้อยตอนนั้นเริ่มงานสามโมงเลิกงานสี่ทุ่มบางครั้งก็สามทุ่มบางครั้งก็สี่ทุ่มครึ่งแล้วแต่ว่าลูกค้านั่งยาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าโอ้ยนี่แหละเว้ยมันเยอะมากแล้ว shift ละร้อยคือมันมาสุดทางของเชฟแล้วอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอยู่ในกะลาครับแต่ไม่ได้คิดว่าตอนทำ shift เช้าเนี่ยได้แค่ shift ละหกสิบห้าดอลซึ่งตกแล้วก็ได้วันละร้อยหกสิบห้าดอลก็นั่นคือเป็น rate ที่แบบว่าผมคิดว่าสูงแล้วนะตอนทำเชฟร้านไทยก็ลองไปลองไปดูลองเป็นเป็น guideline ดูถ้าสมมติมาได้งานที่นี่เนาะ นั่นก็เป็นมุมมุมดีๆที่ทำร้านอาหารไทยครับอีกอย่างทำร้านอาหารไทยนี่คือ
Bye bye.
ครับ เวลาเขาเลี้ยงอาหาร staff พักกลางวันหรือพักตอนเย็นเนี่ยมันทำแบบอาหารบ้านเราอ่ะมันไม่เหมือนผมทำคาเฟ่กลางวันก็กิน toast bacon egg roll sausage roll สลัด Caesar salad คือมันจะวนอยู่แค่นี้มันเป็นอะไรที่แบบเบื่อมากเบื่อการเบื่อเวลาพักกลางวันมากมันไม่เหมือนตอนอยู่ร้านอาหารไทยกินอาหารไทยแบบฟินเขาเลี้ยงดีแบบ อันนี้คือเป็นข้อดีเนาะของการทำงานร้านอาหารไทยใช่ไหมครับมาชู เป็นไร เป็นไรครับ
ชอบน้อง
<laughs> โอ้ยร้อนจะเป็นลมไปเนี่ยจะไปเล่นน้ำแล้วไม่ไหวแล้วร้อนมากเลย ตอนนี้ซัดเบียร์ไปสองขวดรู้สึกมึนมากถ้าสมมติผมพูดแล้วไม่ค่อยเข้าใจก็หลังไมค์มาถามอีกรอบแล้วกันนะ จากที่สังเกตนะมารอบนี้คนฝรั่ง ฝรั่งไม่ค่อยมีจะมีคนเอเชียมาเอเชียมาอยู่เยอะถ้าขับเข้ามาในนี้นะครับจะผ่านสามโซนโซนแรกโซนกลางอันนี้โซนหลังปกติแล้วผมจะชอบกางเต็นท์อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แต่วันนี้มาสาย เสียม้าเลยไม่เป็นไรตรงนี้ก็โอเคติดว่าร้อนไปหน่อย
วันนี้ฝรั่งไม่มาคริสต์มาสเขาอยู่กับ
อ๋อใช่ใช่ใช่วันนี้เป็นวันคริสต์มาสฝรั่งอาจจะอยู่ครอบครัวเนาะเราเป็นคนไทยอยู่ครอบครัวอีกทีคือวันสงกรานต์ <laughs> คิดถึงเทศกาลประเทศไทยเนาะเมื่อกี้ผมขับรถอยู่อะไรเงี้ยก็แบบถนนโล่งเลยเดี๋ยวจะมาบอกข้อเสียของการทำงานร้านไทยให้ฟังครับผมข้อต่อไป แล้วเจอกัน คือเรื่องร้านอาหารไทยหรือร้านฝรั่งนะครับต้องบอกก่อนว่าคนที่มาออสเตรเลียใหม่ๆเขายังไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมครับยังไม่รู้ว่าการทำงานที่ประเทศออสเตรเลียเป็นยังไงไม่รู้ว่าจะไปเริ่มงานที่ไหนดีการที่คนเพิ่งมาออสเตรเลียจะไปเริ่มงานร้านอาหารไทยครับเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าจะไปเริ่มร้านฝรั่งคือคลิปนี้อยากไม่อยากให้ทุกคนตั้งแง่ว่าทำงานร้านอาหารไทยไม่ดีนะครับข้อดีของการทำงานร้านอาหารไทยมีเยอะมากจากที่ประสบการณ์ผมนะครับการทำงานร้านอาหารไทยหนึ่งเลยคือสนุกได้พูดคุยกับคนที่มีภาษาใช้ภาษาเดียวกันมันทำให้การทำงานสนุกมากแล้วยิ่งมาอยู่ออสเตรเลียใหม่ๆด้วยพี่ๆหรือคนที่อยู่มาก่อนนะครับเขาก็จะแชร์ข้อมูลเนาะเราก็จะแบบ เก็บเลยเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลแล้วมันอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นการเพิ่ม connection ในการทำงาน Connection ในการทำงานนะครับสำคัญมากในการอยู่ประเทศออสเตรเลีย เพราะบางครั้งการได้งานดีๆนะครับส่วนมากจะเกิดจากการบอกปากต่อปากกันแบบว่าเฮ้ยไปทำงานร้านกูเปล่าบอสกูใจดีมากเลยเขากำลังมองหาคนอยู่เฮ้ยกูกำลังจะกลับไทยอ่ะมึงมาทำงานแทนกูเปล่าเฮ้ยงาน clean เนี่ยกูขายต่อ <laughs> ตำแหน่งเนี่ยสามพันจ่ายมาเอาไปเลยงาน clean อันนี้อันนี้คือแบบเชี่ยจริงๆนะเพราะว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนไม่รู้สมัยนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะสมัยก่อนจะมีการขายงาน clean ขายงานบาริสต้าก็มีนะแบบว่าคือเหมือนกักไงรู้ว่าตำแหน่งงานตัวเองอะดีแล้วแบบว่าไหนๆก็จะออกละขอเอาเงินหน่อยเว้ยอ่ะกูขายตำแหน่งนี้ให้มึงอะไรเงี้ยอันนี้เป็นอะไรที่แบบเห็นแก่ตัวมากแทนที่จะแนะนำแบบว่าบอกให้มาทำแทนอะไรฟรีๆไปเลยซึ่งถ้าเจออันนี้ให้ระวังไว้นะครับอย่าไปเสียตังค์กับเรื่องพวกนี้เลยผมว่าไปหางานด้วยตัวเองดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งคือร้านอาหารไทยส่วนมากครับเขาจะให้อาหารกลับบ้านเนาะไม่รู้ทุกร้านหรือเปล่าแต่ร้านที่ผมทำส่วนมากเขาก็จะให้อาหารกลับบ้านด้วยผมก็มองว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งที่แบบว่าเอ้ยมันดีนะสำหรับเด็กที่เพิ่งมาอยู่ใหม่เหนื่อยไหม <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นเนาะโอ้โหเก้าอี้สีเหลืองเสื้อสีแดงน่ารักจังเลยแก้มแดงเชียวอันนี้ก็จะเป็นมุมที่เราจะ cooking กันเตาจะไว้ตรงนู้นส่วนเต็นท์ก็จะอยู่ตรงนู้นไกลนิดนึงรถเมื่อกี้เลื่อนมาจอดตรงนี้ดีกว่าเพราะตรงนู้นที่ไปจอดครั้งแรกอะรู้สึกว่าจะมีขี้คนอยู่เพราะก้อนใหญ่มากเลยก็เลยโอ้โหเลวจริงๆใครมันขี้ไว้คือเห็นรูพวกนั้นหรือเปล่าครับอันนั้นคือรูที่เกิดจากที่ตัววอมแบตมันขุดไว้คือแถวเนี้ยครับวอมแบตเยอะมากตอนคืนจะออกมาแบบโอ้โหยิ่งกว่าหนูบ้านเราอีก <laughs> คือคือวอมแบตนี่มันเป็นตัวใหญ่มากมันเป็นสัตว์ท้องถิ่นเลยวอมแบตมันจะเป็นสัตว์ที่มีหน้าท้องบางคนอาจจะไม่รู้นะครับประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศเดียวที่มีสัตว์ที่มีหน้าท้องอยู่นะครับพวกวอมแบตจิงโจ้ตัวอะไรอีกอะจำชื่อไม่ได้คือสัตว์พวกนี้จะไม่มีในประเทศอื่นเลยมีแค่ประเทศออสเตรเลียเท่านั้นนะครับผมอาปาก้ามีประเทศอื่นก็มีลูกอาปาก้าซึ่งเป็นอะไรที่ Amazing เนาะแล้วอีกอย่างนะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักการที่เราเพิ่งมาถึงประเทศออสเตรเลียใหม่ๆไปทำงานร้านอาหารไทยนะครับมันจะเป็นอะไรที่แบบง่ายต่อการเริ่มต้นมากแต่ไม่ได้บอกว่าคนที่เก่งภาษาอังกฤษมาจะเป็นเริ่มร้านฝรั่งเลยก็มันก็มันก็ยิ่งดีนะครับแต่ว่าแต่ก็อย่างว่าครับการทำร้านอาหารไทยครับ skill การใช้ภาษาอังกฤษของเราอ่ะจะไม่ได้พัฒนาไปในทางที่ดีเท่าไหร่ยกเว้นซะจากเราไปเรียนอะไรเงี้ยแต่ไปเรียนเอาจริงๆไปเรียนช่วงเรียนภาษานะครับมันจะเป็นแบบคือการมาเรียนภาษาใช่ไหมเขาจะให้สอบวัดวัดระดับก่อนว่าเราอยู่ระดับไหนใช่ไหมถ้าสมมติเราอยู่ระดับเริ่มต้นเลยเขาก็จะเรียนจาก A B C สะกดอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ภาษาแบบจริงๆสักเท่าไหร่สู้ไม่ได้กับการที่แบบว่าเราได้ใช้ในสถานที่ทำงานหรือคบเพื่อนต่างชาติอะไรเงี้ยมันจะเป็นการฝึกภาษาได้ดีมากเพราะตอนมาแรกๆนะครับการใช้ he she it are they is อะไรเงี้ยมันมันมันไม่สมองเราคิดแต่ปากเราจะไปอย่างนึงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราได้ใช้บ่อยๆมันก็จะแบบว่าเหมือนลิ้นนะครับใช้ลิ้นบ่อยๆลิ้นก็จะแบบแบบแบบ แต่ถ้าในเคสที่คนพูดภาษาอังกฤษเก่งนะครับผม walk in เข้าไปเลย walk in ไปสมัครงานร้านฝรั่งเลย หรือแม้กระทั่งเข้าไปในเว็บไซต์ Gumtree หางาน หรือแม้กระทั่ง Facebook อย่างเงี้ยครับ
Sing เพลงแล้ว
คือผมทำเรื่องการหางานในพวกนี้เยอะมากบ่อยมาก เข้าไปเลยถ้าคนเก่งภาษา
ป้าน้องซิงแล้ว
แป๊บนึงลูก คือถ้าคนเก่งภาษานะครับ เริ่มจากเสิร์ฟก่อนเลยก็ได้ ถ้าเราไม่มี skill ในครัว หรือแม้กระทั่งเป็นพนักงานในโรงแรมอย่างเงี้ย ถ้าพวกที่เรียน hospitality มา ไม่ต้องกลัวครับ มั่นใจกล้าเข้าไว้ พนักงานที่นี่เขามีหลากหลายเชื้อชาติมาก ไม่ต้องกลัวว่าเราเป็นเอเชียเราเป็นคนไทย ถ้าเราเก่งภาษาอังกฤษไปเลย
ป้าน้อง A B C I can't wait.
สู้ อะไรนะคะ
A B C
อยากท่อง เอ บี ซี เหรอ ได้ ไป
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Won't you know my A B C? Won't you sing it along with me?
เย้ ขอบคุณค่ะ คือเรามาได้ฝึกภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กเนาะ มาชูก็จะแบบเขาสองภาษา คำบางคำเนี่ยเขาผมก็จะ <laughs> มาชูก็จะสอนผม เหมือนคำว่า hand sanitizer ใช่ไหมคะ น้องสอนมาป้าต้องพูดว่าไงนะ hand sanitizer เดี๋ยวป้าพูดไม่ได้ทุกทีเลย
Hand,
hand
sen,
san
ni,
ni
tai,
ti
se.
zer hand sanitizer is that right? Not chicken schnitzel.
<laughs> Chicken sees no.
Hand sanitizer <laughs> อะไรประมาณนั้น ในเต็นท์ตอนนี้นะครับผมเหมือนกับ เหมือนกับตู้อบดีๆเลย วัดองศาหรือเปล่า ฝั่งหนึ่งก็ คือเต็นท์มันมีสองฝั่งใช่ไหม ฝั่งหนึ่งก็จะให้มาชูนอน ฝั่งหนึ่งก็ผมนอน คือมา Camping อย่างเงี้ย การ outdoor เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ หมายถึงนอน outdoor ไม่ใช่นอนในบ้าน ก็เลยต้องแยกฝั่งนอนกับมาชู ซึ่งเป็นอะไรที่ฟินมากอ๋ออืม เย่เหตุผลของการซื้อเต็นท์ใหญ่ โอเค ถ้าใครมีลูกไป Camping นะ ผมแนะนำเลย อย่านอนเตียงเดียวกับลูก <laughs> คือส่วนมากเพื่อนผมที่มีลูกนะเขาหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่รู้จักอย่างเงี้ย ก็จะนอนห้องเดียวกับลูกตลอดอะไรผม ผมมองว่าการนอนห้องเดียวกับลูกก็ดีนะ แต่ในผลระยะยาวหรือแม้กระทั่งสุขภาพจิตอะไรเงี้ยผมว่านอนแยกกับลูกจะดีกว่า และอย่างหนึ่งลูกได้แบบว่าแล้วเขาจะนอนเต็มอิ่มกว่า ผมมองว่าแยกห้องนอนกับลูก โชคดีมาชูนอนคนเดียวสบาย พอมาชูโตอย่างเงี้ยผมจะไปกล่อมให้เขาหลับเขาไล่ออกแล้วป๊าป๊าออกไปนอนไม่หลับ โอเค ชอบนอนเร็วด้วย มีเวลาส่วนตัวเยอะ ขออนุญาตถอดเสื้อครับร้อนมากคือต้องบอกก่อนว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียไม่ว่าจะร้านอาหารไทยหรือร้านร้านอาหารฝรั่งนะครับ ข้อเสียที่ว่านี่ก็คือการทำร้านอาหารไทยเนี่ยเขาจ่ายไม่เยอะเท่าร้านอาหารฝรั่ง หรือคาเฟ่หรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมร้านไทยถึงจ่ายน้อยกว่าร้านอาหารฝรั่งเกือบจะทุกร้านเลย ทั้งทั้งที่อันนี้เป็นข้อสงสัยส่วนตัวนะครับผมทั้งทั้งที่ร้านอาหารไทยนะครับบางบางร้านเขาก็ไม่ได้จ่ายซูเปอร์ให้ใช่ไหมครับ แล้วก็ บางครั้งเขาเอา tax file number ไปเพื่อจะเป็นลดหย่อนภาษีไม่ได้ว่าจะเอาไปจ่าย tax on top จากที่เราได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางครั้ง Public Holiday เนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าจะจ่าย double ให้กับพนักงานอะไรอย่างเงี้ยบางร้านนะครับผมไม่ใช่ทุกร้าน แล้วทำไมเปรียบเทียบกับร้านฝรั่งเขาจ่ายซูเปอร์ให้เช่นเดียวกันครับก็ไม่ใช่ทุกร้าน แต่ร้านที่ผมเจอส่วนมากผมจะพูดในมุมมองผมทำงานมาหลายร้านแล้วผมเกิดข้อสงสัยเฉยๆว่าเพราะอะไรอะไรประมาณนี้ซึ่งก็ต้องเลือกชั่งใจดูว่าอะไรยังไง อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะครับเป็นข้อสงสัยส่วนตัวอีกข้อหนึ่งสำหรับร่างกายของผม ใครเป็นแบบผมบ้างครับ หัวนมของผมอะมันจะชี้ไปอย่างนี้ ถ้าสมมตินั่งนะ มันจะชี้ไปอย่างนี้ แต่หัวนมคนอื่นเขาจะเป็นชี้อย่างนี้ใช่ไหมแต่หัวนมผมอะมันจะชี้ไปข้างๆ คือกล้าพนันเลยถ้าสมมติผมใส่เสื้อนะ แล้วก็ให้จิ้มละห้าร้อยดอลเลยนะว่าจิ้มไม่ถูกหัวนมผมครั้งแรกไม่มีใครจิ้มถูกแน่นอน เพราะหัวนมผมอยู่ตรงนี้ แปลกปะ
Baby, I just wanna tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care. 'Cause
ตะกี้บอกว่าฝนไม่น่าจะตก ตอนนี้ฝนมาแล้วครับผม คือมุมแต่ละมุมก็มันเคยมาแล้วเนาะ ถ่ายไปถ้าคนถ้าคนเคยดูคลิปก่อนหน้านี้ครับที่ผมมารีวิวเต็นท์โคแมนนะก็อาจจะจำได้ว่าเป็นที่ที่เดิมที่ผมเคยมา แต่ผมชอบไงผมเลยอยากมาอีกโอ้ร้อนมากเลยอะร้อนมากๆ แต่ฝนกำลังมามาเป็นเมฆเลย ข้างหลังมีเต็นท์พี่คนไทยอยู่ด้วย ได้ยินเสียงภาษาไทยเมื่อกี้เลย บอกไปว่า สวัสดีครับ เห็นท้องฟ้านั่นไหม ตกแน่นอนครับผม ที่บอกว่าเมื่อกี้พี่คนไทยเต็นท์ข้างๆใช่ไหมครับ พอดีเขาลืมเขาลืมแก๊สมา เขายืมเตาแก๊สผม ผมก็เลยได้กับข้าวมาด้วย โอ้โห นี่จัดหนักนะเนี่ย หวานปากมาชูเลยใช่ไหมก็คะ
ป๊า ป๊ามันคือสลัด
โอเค น้องกินสลัดนะ สงสัยคืนนี้จะนอนไม่หลับแน่นอนเลยเต็นท์ไกลๆเปิดเพลงเสียงดังมากเลย ถ้าสมมุติถามถึงตอนนั้นที่ตอนที่ผมทำงานร้านฝรั่งที่เจ้าของร้านไม่ใช่เป็นคนไทยครั้งแรกนะครับ แต่พนักงานส่วนมากก็ยังเป็นคนไทยอยู่ ซึ่งถามว่าได้เงินดีไหมก็ก็ได้ดีนะครับ ชั่วโมงละ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตอนนั้นยังทำเป็นเชฟอยู่นะ เป็นผัดร้านร้านเป็น noodle bar สักอย่างเลยอะไรวะชื่ออะไรวะผมจำชื่อไม่ได้แล้วร้านมีหลายสาขาเหมือนกันแต่ว่าคนที่เขาเป็น head ข้างในจะเป็นคนไทยแล้วก็ทีมงานจะเป็นคนไทยค่อนข้างเยอะแล้วก็เด็กเสิร์ฟก็จะมีอินโดมีคนต่างชาติอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ถ้าสมมุตินับว่าฝรั่งจริงๆเลยก็จะเป็นร้านล่าสุดที่ผมทำอยู่คือฝรั่งทั้งหมดเลยไม่มีเอเชียมีผมคนเดียวแล้วก็เคยทำที่เป็นแบบว่าเจ้าของร้านเป็นคนจีนอะไรเงี้ยโอ้ต้องบอกก่อนว่าถ้าทำงานกับคนจีนนะครับผมผมชอบนะ คือคนจีนเขาก็ชอบคนไทยแล้วก็คนไทยก็ชอบคนจีนแต่ว่าทำงานกับคนจีนอันนี้ดีเขาใจดีใจถึงไม่ขี้งกไม่อะไรกินกินได้กินดี แต่ก็ไม่ได้บอกว่าทำกับคนจีนแล้วดีทั้งหมดนะ ผมจะมียกกรณีตัวอย่างง่ายๆเลย ก็คือหนิงตอนนั้นทำงานร้านคนจีนใช่ไหมครับเป็นทำงานร้านขายไก่คือหนิงไม่อยากมาเล่าเองผมต้องเล่าให้ฟังร้านขายไก่แล้วแบบ train งานได้เท่าไหร่นะ
สิบดอล
train งานชั่วโมงละสิบดอล train งานชั่วโมงละสิบดอล train สอง week พอทำไปสอง week บอกว่าขอ train เพิ่มอีกหนึ่ง week เป็นสาม week ทำชั่วโมงละสิบดอลเอ้าพี่พี่ก็มาคืนแก๊ส
ตอนตอนนั้น รถหายไปโลเหรอคะ
ขอบ ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับผมถ่ายโอ้ยมี
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้โห
แตง ขอบคุณครับผมขอถ่ายวิดีโอนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่พี่ก็เอาแตงโมมาฝากด้วย
ไม่รู้จะชอบรสไหนอะค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ชอบรสไหนเลยไม่รู้หยิบมา
ขอบคุณมากเลยครับโชคดีมีคนเป็นคนไทยอยู่ข้างๆ ขอถ่ายนะ
กำลังอธิบายนะว่า
ครับ
ทำไมเราต้องเจอความทุกข์แก่ลงและตายนะ
อืม
เพราะว่าแม้แต่คนพุทธใช่ไหม
ค่ะ
ศาสตราจารย์นะก็อยากรู้ว่าทำไมแก่ลงและตายเนาะ
อืมครับ
แต่ในคัมภีร์ไบเบิลมีคำอธิบายถึง
ครับผม
ต้นตอแล้วก็แต่ก็เน้นถึงความหวังอนาคตนะคะ
ครับ มาชูพุทธบ่อยมากเลยปาได้ยินพุทธน้อง <laughs> น้องพุทธ พี่เขาก็เป็นคริสตจักรอะไรเงี้ยเขาก็มาชวนอ่าน ก็เป็นข้อมูลดีครับ แล้วมีแตงโมมาฝากด้วย ขอบคุณพี่มากเลยครับ เขาก็เป็นแฟนช่องพี่สิงห์เขาเห็นหน้าผม
ป๊าป๊า
ครับ อะไรลูก
น้อง eating stop eating ไม่ได้
<laughs> โอเคกินเยอะๆเลยลูก พี่ก็เป็นแฟนคลับพี่สิงห์เขาเห็นเห็นผมก็เฮ้ยอันนี้หน้าคุ้นๆจังเลย เขาก็ให้หนิง train งานใช่ไหม train แล้วก็ได้เงินน้อยเป็น week ที่สามผมไม่เข้าใจคือหลักการ train งานมากเลยคือแบบมันเป็นข้อสำคัญอีกอย่างนึงผมไม่เคยเจอเจอ rate train งานนะคือแบบคุยกันปุ๊บทำงานนะแล้วก็ train ให้ดูแล้วก็ได้ได้ได้ราคาของ rate นั้นเลย แต่ถ้าสมมติทำร้านไทยส่วนมากเขาจะบอกว่า ถ้าสมมติถามว่าจ่ายเท่าไหร่เขาบอกว่าดูตามฝีมือทำไมไม่บอกว่าตำแหน่งนี้จ่ายเท่านี้อะไรยังไงไปเลยใช่ป่ะแล้วแบบเวลา train เราก็รู้อยู่แล้วว่าได้ไม่ได้อะไรเงี้ย มันจะเป็นเหมือนกักกักนิดนึงอะไรเงี้ยนะบอกไม่ได้คือ
บอกไม่ได้ว่าได้เท่าไหร่
มันก็บอกมาเลยตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งเชฟร้านมึงเนี่ยมึงเต็มที่จ่ายเท่าไหร่บอกมาเลยไม่ใช่แบบว่าดูไปก่อนฝีมืออะไรเงี้ยก็นั่นแหละร้านหนิงก็จ่ายแบบแย่มากแล้วพอพอ train เสร็จได้จ่ายเท่าไหร่ตัวเอง
สิบสอง
จ่ายชั่วโมงสิบสองคือแบบจริง ๆทำงานเราแบบคนไทยมาไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย
แล้วงานหนักมาก
ยกไก่ย่างไก่อะไรเป็นร้านย่างไก่ อยู่แถวอนันเดล มันมีหลายมุมหลายหลายนั่นร้านไทยไม่ไม่ได้จ่ายช่วงสิบสองจ่ายช่วงสิบยี่สิบ ก็มีและที่สำคัญนะครับผมทำงานนะอย่าลืมจ่าย tax ครับผมมันจะได้มีประวัติว่าเราอะทำงานจริงๆอยู่ประเทศออสเตรเลีย แบบมีทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ถ้าเรารับ cash อย่างเดียวนะครับผมเขาไม่สามารถรู้เลยว่าเราอะมาอยู่นี่เอาตังค์จากไหนใช้ได้ทำงานหรือเปล่า เผื่อวันดีคืนดีเราต้องใช้ประวัติการทำงานเพื่อ apply อะไรเราไม่รู้ไงครับ อนาคตเราไม่รู้ ต้องจ่าย tax นะผมจ่าย tax จ่าย tax ตอนผมมาอยู่ปีแรกนะพี่คนที่ร้านไทยก็บอกว่าเฮ้ยมึงอย่าเอาตังค์ไปฝากในแบงค์นะเดี๋ยวเขาเห็นตังค์แล้วเขาจะยึด มึงอย่าไปจ่าย tax นะเดี๋ยวเขารู้ว่าทำงานเฮีย เมื่อกี้พี่เขาทำฟาร์มออร์แกนิกอยู่ แถวแถวไหนนะ
Don't eat it.
จำชื่อไม่ได้อ่ะเขาให้ผักมาดูสิ kale อันนี้ kale มีบีทรูทด้วย แล้วก็มีผักนี้ด้วย
Me my don't eat it.
พี่เขาบอกว่าช่วงโควิด
I'm making
ก็ทำเป็นงานอดิเรก
ไม่มีกินอันนี้
Me my
อืม ครับ เห็นป่ะยังไง
Kangaroo, ป้าจิงโจ้คือ kangaroo, kangaroo
อะไรนะลูกเอาใหม่
kangaroo วาเล่
อ๋อที่นี่ไงเขาเรียก Kangaroo Valley ใช่ไหม
แล้วนั้นก็ kangaroo นะ
Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay. Merry Christmas, honey. Yeah. The snowman's dusting off his hat, putting on the show.
สวัสดีตอนเช้าครับผมเมื่อคืนหลับสบายไหมลูก
แต่นอนไม่หลับนะ
อืมเพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันมีหลุมตรงนี้
อ๋อเตียงมันมีหลุม มาชูบอกมาชูหลับไม่สบาย หุงน้ำ <laughs> ต้มน้ำอยู่เดี๋ยวจะลวก มีกุ้งสด เอ้ย มีกุ้งสุกแล้ว แค่อุ่นเฉยๆ เมื่อเช้าชงกาแฟที่บ้านมา เป็น long black ใส่น้ำร้อนแล้วก็กาแฟ ตอนนี้อีกวันหนึ่งก็ยังอุ่นร้อนๆอยู่เลย เออดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องมาทำที่นี่ ครับเมื่อวานที่พูดไปเรื่องเปรียบเทียบใช่ไหมครับว่าการทำร้านอาหารเมื่อการทำงานในเจ้าของแบบร้านอาหารไทยหรือฝรั่งเนี่ยข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงสำหรับผมนะครับ การทำงานร้านอาหารร้านอาหารฝรั่งข้อดีของมันเลยนะครับ อย่างที่บอกเขาจ่ายเป็นชั่วโมงใช่ไหมครับ ไม่ว่าเราจะทำงานกี่ชั่วโมงเขาก็คิดตามนั้นเลย แล้วก็ส่วนมากเขาก็จะจ่าย tax จ่ายซูเปอร์ด้วย บางร้านไม่จ่ายก็มีอันนี้ต้องระวังนะครับ ผมอยากย้ำหลายครั้งมากต้องระวัง แล้วอีกข้อหนึ่งนะครับที่ผมเห็นว่าสำคัญมากเลย ก็คือไลฟ์สไตล์การแบบเราได้คบกับเพื่อนฝรั่งเนี่ยครับเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆและเราได้เรียนรู้พัฒนาภาษาของเราอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนผมอะครับ พอทำงานกับพวกอุ้ยแมงมุมตัวเบ้อเร่อเลย พอได้ทำงานกับฝรั่งแบบจ๋าจริง ๆ เนี่ยที่แบบไม่ใช่ฝรั่งที่บินมาจากที่อื่น ผมก็รู้สึกว่าเออวัฒนธรรมของเขามันแบบหลาย ๆ อย่างไม่ว่าผมก็เรียนรู้จากการที่แบบเจอสมมุติเราเจอลูกค้าหรือเจอเพื่อนเจออะไรสิ่งแรกที่เขาจะพูดเลยแบบ พูดแต่สิ่งดีๆไม่ว่าเขาจะใส่เสื้อสวย กางเกงสวยลิปสวย ผมสวย nail สวยน้ำหอมหอมอะไรเงี้ยแบบเอ้ยเออ ผมก็เริ่มสังเกตสังเกตเออว่ะมันทุกคนเลยนี่หว่ามันจะทักอย่างนี้ตลอดเลยครับ
ป๊า ป๊า
อันนี้เป็นมันมันมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ที่ผมไม่มีไงไม่ได้บอกว่าคนไทยไม่มีผมที่ผมไม่มีเมื่อก่อนเนาะแบบเออ แล้วการเข้าไปกอดเข้าไปอะไรแบบ เออ มันรู้สึกดีว่ะผมชอบ ผมชอบวัฒนธรรมแบบนี้นะอะไรเงี้ยแต่แต่การไหว้ผมก็ยังชอบอยู่นะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นการนอบน้อมถ่อมตน ในแบบของไทย ไทย <laughs> ในแบบของคนไทยอะไรเงี้ยก็โอเคมันมีหลาย ๆ อย่าง แล้วอะไรอีกอะ
มัน
เวลาเจอกันเวลาได้ยินคำดีๆคำชมถึงถึงแม้ว่ามันจะไม่จริงก็เถอะแบบ มันก็รู้สึกว่า positive ขึ้นมาเนาะแบบ มันรู้สึกดีอะเหมือนบางคนไม่เอาไม่อยากพูด
แมงมุม
ไม่เราเราไม่จำเป็นถ้าเราเห็นเขาอ้วนเขาดำเขาอะไร
แม งมุม
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปทักตรงนั้นไม่จำเป็นต้องไปสวีทตรงนั้นเรา
อืม
แมงมุม
หาอย่างอื่นโอ๊ยผมสวยจัง
ค่ะเห็นแล้วลูก
มามีแมงมุม
เลยพูด พูดอย่างอื่นแทนไม่ไม่ต้องไป
อืม ใช่ ไม่ว่าไม่ว่าจะเราจะเห็นเขาอ้วนหรือเขาดำเราไม่ควรไปพูดจากรูปลักษณ์ภายนอกของเขาครับ เราควรหาข้อดีของเขาดีกว่า และผมสังเกตอีกอย่างนะครับ ว่าฝรั่งอ่ะเขาจะ confident ในรูปรูปร่างหน้าตาเขามากเลย ไม่ว่าเขาจะรูปร่างหน้าตาอ้วนผอมดำอะไรยังไงเขาก็จะแบบว่า นี่คือร่างกายของเขา นี่คือ body ของเขาเขาภูมิใจไม่ว่าเขาจะใส่เสื้อเดรสรัดหรืออะไรยังไงเขาแบบ ผมดูว่าพอเขาพอเขามั่นใจแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เขาดูดีจังเลยเขาเขามั่นใจตัวเองไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวยังไง ไม่เคยเห็นใครแบบว่าติเรื่องการแต่งตัวของกันและกันเลย มันเป็นเรื่องรสนิยมส่วนตัวมากกว่าอะไรเงี้ย อืมผมว่าผมว่าตรงนี้มันเป็นข้อดีที่แบบว่าเราทุกคนควรมีนะครับ
เริ่มเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงถ้าใครอยากจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงจากพ่อแม่เลยการที่เลี้ยงดูลูกอะ
ใช่ แต่นี่มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องงานร้านฝรั่งร้านไทยเนี่ย อันนี้เป็นข้อที่ผมเรียนรู้จากการทำงานฝรั่งเฉยๆที่บอกว่าได้วัฒนธรรมได้นิสัยใหม่
Here I am,
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพ่อแม่คนไทยอะติลูกอะ
I
ๆทำไมหน้าง่วงอย่างนั้น <laughs> อันนี้กุ้งตัวใหญ่มาก จะล้นหม้ออยู่แล้ว ที่นั่งน่ารักมากเลย นี่ก็แวะเข้ามากิน แวะมากินระหว่างทางหิวมาก โชคดีว่าเจอร้านเคบับ ครับผมก็ถึงบ้านละ เชื่อไหมว่าตอนเก็บเต็นท์ปุ๊บนะ ออกมาแค่นิดเดียวฝนเริ่มตกเลยก็ถือว่าตัดสินใจดีที่รีบกลับ ก็นี่ก็ซื้อกับข้าวมาทำหิวมากหิวมาก คือยังนึกเสียดายอยู่เลยว่าไป Camping ครั้งนี้ไม่ไม่ยอมพกมาม่าไป ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่เหมือนกัน เด็กข้างบ้านผมได้ของขวัญคริสต์มาสเป็นแทมโบลีนอันใหญ่ เขาไปบอกแม่เนาะว่าบ้านนี้แทมโบลีนใหญ่มากเลยอยากได้ ก็เลยพ่อแม่เขาเซอร์ไพรส์ happy กันใหญ่เลย <laughs> ก็เนี่ยโดดคุยกันดึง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 ครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านไทยหรือร้านฝรั่งมันก็มีข้อดีและข้อเสียต่างกัน บางครั้งบางคนไปเจอข้อเสียอย่างเดียวในร้านฝรั่ง เจอแต่ข้อดีในร้านไทยก็มีมันขึ้นอยู่กับจังหวะของแต่ละคนด้วย และขึ้นอยู่กับว่าไปฟังใครเขาเล่ามา แต่สำหรับผม ตอนผมอยู่ร้านไทยผมได้ประสบการณ์การทำงานที่ประเทศออสเตรเลียในแบบว่าสายร้านไทยเนี่ยเยอะมาก เพราะร้านค่อนข้างยุ่ง ซึ่งผมก็ขอบคุณโอกาสนะตอนนั้นสำหรับพี่ๆที่คอยสอนอะไรผมด้วยเนาะแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนพัดจับพัดจับถูมาทำคาเฟ่ถ้า ตอนที่ผมเปลี่ยนจากสายงาน ผัดร้านไทยมาทำเป็นเชฟคาเฟ่เนี่ยก็เพราะว่าพี่ที่ผมรู้จักโอ้ยเรื่องนี้ยาวเลยถ้าจะเล่ามันมันค่อนข้างดราม่า อุ้ยผมน้องหักเหรอลูกอ๋อโอเคเอาไปทิ้งไป เรื่องนี้มันค่อนข้างดราม่าแต่ว่าก็เกิดจากที่ผมอยากจะทำบาริสต้าก็เลยเปลี่ยนสายเป็นบาริสต้าอะไรเงี้ยผมแนะนำเลยงานบาริสต้านี่เป็นงานที่น่าทำมากคนไทยทำกันเยอะมากนะตอนนี้คนไทยทำเยอะจริงๆงานบาริสต้าเงินดีงานสบายแล้วก็ไลฟ์สไตล์ก็จะเปลี่ยนจากการทำงานร้านอาหารไทยเนาะ ครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังจะมาออสเตรเลียหรือว่ามาถึงแล้วให้ลองหางานกล้าที่จะไปสมัครไม่ต้องกลัวว่าภาษาตัวเองไม่ดีหรือว่าอยู่ขั้นไหนก็ตามไม่ต้องกลัวครับอยู่ที่เราว่ากล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ในที่ใหม่ๆหรือเปล่าออกมาจาก comfort zone ครับอันนี้สำคัญมากพอเราออกมาจาก comfort comfort zone มันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้กล้าลองใช่ไหมเพราะว่าถ้าเรายังอยู่ที่เดิมเนี่ยมันก็เหมือนเดิมไม่มีวันเปลี่ยนอ๋ออย่าลืมนะครับอย่าลืมเข้าไปดูคลิปที่เพิ่งผมอัปเดตไปก่อนหน้านี้เป็นคลิปน้องสนุกที่แบบว่าผมตั้งใจทำมากๆคือมันถ่ายไว้ก่อนโควิดอีกช่วยเข้าไปดูเข้ากดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้หน่อยนะครับมีสปอนเซอร์เป็นพี่ยดา Eden Student Service ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาถึงณตอนนี้นะครับณคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ละขอบคุณทุกคนมากครับใกล้จะแสน sub แล้ว วู้โอเคครับบ๊ายบาย
Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay. Merry Christmas, honey. Yeah. The snowman's dusting.